สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้จะนำพาพี่น้องมาเบิ่ง การทดลองปลูกผักกูดนะครับเพราะว่าผมไปโด่งไปให้แต่ละครั้งแต่ละคราว ไปหาอยู่หากินนะครับไปหาเก็บผักกูดไปหาจับปูอยู่ในป่าในดงนะครับ ก็มีความคิดว่าอยากจะนำผักกูดนะครับมาทดลองปลูก เอามาปลูกเบิ่งอยู่บ้านนะครับว่าจะได้ผลบ่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งนำกันครับกับการ เอามาทดลองปลูกอยู่บ้านครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับ ครับผมนี่คือผักกูดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้ขุดเอาเงา นะครับมาปลูกนะครับบางครั้งก็เอามาทีละสี่เงาห้าเงานะครับ แล้วแต่นึกอยากเอามา อันนี้คือปลูกได้ประมาณสักน่าจะสองอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้คือแทงยอดออกมาแล้วนะครับอันนี้สามารถเก็บไปเฮ็ดกินได้นะครับนี่ นอกจากยอดนี้แล้วก็มียอดกำลังงามๆออกมาอีกครับนี่คือส่วนหนึ่งครับผม ด้านนี้ก็มีนะครับ ครับนี่ ฝั่งนี้ครับผม นี่อันนี้คือปลูกชุดแรกนะครับกำลังเป็นยอดครับ ตรงนี้คือปลูกชุดหลังนะครับปลูก ได้บ่กี่มื้อนะครับ สังเกตเบิ่งแต่ละต้นออกมาก็จะมียอดอ่อนนะครับที่ติดมานำ กำลังแตกออกนะครับเนี่ย นี่คือกันครับ นี่ก็มันกำลังแตกออกครับ ตรงนี้ก็มีสองยอดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะติดนะครับ ตรงนี้ก็ มียอดด้วยกันครับ ตรงนี้ ไม่มั่นใจว่าจะตายหรือไม่ตายนะครับแต่ว่า ยอดอ่อนเนี่ยเหี่ยว อาจจะติดอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องรู้กันต่อไปครับ ทางด้านนี้ก็มีครับอันนี้ก็ เบิ่งแห้งๆนะครับแต่ว่าน่าจะติดอยู่นะครับ นี่ครับคุณ นอกจากผักกูดแล้วนะครับก็ยังเอา เงาของผักหนามนะครับ เพราะว่าเนี่ยป่าในดงจะมีผักกูดและผักหนามอยู่น้ำกันนะครับ ผักหนามนะครับเงาหนึ่ง เอานี้กับผักหนามนะครับแล้วก็ด้านนี้ ก็เป็นเงาผักหนามครับสามเงาเอามาปลูกไว้นะครับ ทดลองเบิ่งนะว่าจะได้กินบ่ นี่ก็จุดหนึ่งครับผม ต้นไม้ออกก่อน นี่กำลังแตกยอดนะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่ง แล้วแตกยอดออกมานะครับ นี่เป็นต้นกล้วยนะครับ ที่หมากใหญ่ๆยังคงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสจะเพาะพันธุ์ขยายอีกนะครับ แต่ว่าที่เคยได้มันบ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามันหักก่อน หมากใหญ่ส่ำแขนนะครับ ครับผมนี่แหละครับกับการทดลองปลูกผักกูดนะครับ ก็เท่าที่ปลูกไว้นะมันก็เกิดอยู่นะครับ งามอยู่ เป็นยอดออกมานะครับ สามารถที่จะนำมาปลูกไปอยู่บ้านได้นะครับ หรือถ้ามีสระน้อย มีสระมีบ่อนะครับ เพราะว่าผักชนิดนี้นะครับ จะมักน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอยู่ตาม ลำห้วยลำคลองอยู่ในป่าในดงนะครับ มักน้ำอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ เอาปลูกวันน้ำเบาก็น่าจะได้ผลนะครับ อันนี้เป็นการทดลองเอามาปลูกเบิ้ง นะครับ ผมก็จะเอามาปลูกเรื่อยๆนะครับ เพื่อว่าบางครั้งบางคราวเราก็บ่ได้เข้าป่าเข้าดงไป ปลูกไว้มันออกยอดมากสินะครับเราก็สามารถที่จะเก็บเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้นะครับ ลวกกินกับป่นกับแจ่ว เอาไปย่ำ ไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกันสู่ผู้สุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทาไปแล้วสวัสดีครับ